หาความสุขนี่ เป็นผู้ที่ไม่คิดจะตัดอารมณ์ของกิเลสซะเลย เนี่ยเขาถือว่า ไม่น่าเลื่อมใส พระภิกษุนอนเราไปเห็นพระภิกษุนอน เราก็ไม่เลื่อมใสแล้วใช่ไหมบางคนเขาไม่เลื่อมใสแล้ว แม้ไปพระภิกษุนี่ไม่เห็นทำอะไรพอฉันแล้วก็นอนเรื่อยเชียวแล้วก็จำวัดท่านต้องจำวัดจะเรื่อยเชียวนี่ที่จะประกอบความเพียรหรืออะไรก็ไม่มี นี่ก็ไม่ทำให้คนเลื่อมใสแต่ถ้าหากว่าแม้ท่าน นั่งอยู่ไม่นอนไม่เอนเลยไม่พิงเลยนั่งเรียบร้อยอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ไปทีไรก็ ไม่เจอท่านนอนไม่งั้นก็ไปทีไรก็ท่านอยู่ในห้องท่านก็ไม่ได้นอนท่านนั่งกรรมฐานทำความเพียร ถ้าเราไปเจออย่างนี้เข้าอ่ะ เราชอบไหม ฮะ เราก็ต้องชอบใช่ไหมล่ะนั่นสิเนี่ยดูสิท่านบอกว่าฮะ อ่า และให้จะให้มีอิริยาบถนำมาซึ่งความเลื่อมใส และจะให้เป็นไป ตามความปรารถนาจะกระทำความเพียรคือปรารถนาที่จะให้พ้น และจะประกอบอยู่เนืองเนืองซึ่งสัมมาปฏิบัติ อาพุทธิตวาปัลลังกัง พระโยคาวจรภิกษุ คูเข้าแล้วซึ่งบัลลังก์นั่ง ตั้งกายให้ตรงนี่พูดถึงนั่งนั่งทำกรรมฐานนะคะ อาจจะสามารถจะยังหัตไทยแห่งมารให้หวั่นไหว นั่งอยู่ที่เดียวอ่ะเนี่ย อาจจะสามารถให้มารหวั่นไหวเสวยสุขะ มิทะสุขขังหิตวาพระโยคาวจรเจ้าละเสียซึ่งนอนเป็นสุข พวกคืออย่างนี้นะอิริยาบถทั้งหมดเนี่ย เราไม่พอใจอะไรมากเท่าอิริยาบถนอนใช่ไหม พวกเราเนี่ย คอยเหมือนแต่มันจะนอนไม่ได้เท่านั้นแหละ ต้องนั่งนั่งก็ยังจะมีเวลานะวันนั้นนั่งก็ยังอยากจะนอนเนี่ยอย่างเงี้ยคือว่าอิริยาบถได้ทั้งหมดในสี่อย่างเนี่ย ความพอใจในอิริยาบถทั้งสี่นั้นน่ะอะไรไม่เท่าอิริยาบถนอนเลยใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นท่านก็ สมาทานตัดแต่ซึ่งอิริยาบถนอน เราก็เป็นก็เป็นของแปลกใช่ไหม ดูแม้มันลำบากนี่ ไอ้เพื่อจะตัดไอ้ความยินดีน่ะมันเข้าไปอยู่ในอิริยาบถนั้นมาก เพราะงั้นตัดอิริยาบถนั้นเสียเพื่อจะได้ไม่เป็นปัจจัยแก่ตัณหาคือความพอใจ แต่ทีนี้ ถ้าหากว่าสมาทานเราจะไม่นั่ง ก็ดูสบายดีไม่ลำบากเชียวไม่นั่งแล้วก็นอนกัน ไม่เป็นไรนี่นะเราเดินเดินไปแล้วเราก็ยืนยืนแล้วเรากลับมาแล้วก็นอนไม่ต้องนั่ง นี่รู้สึกก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ใช่ไหมหรือจะไม่ยืนอย่างนี้ก็ไม่ลำบาก จะไม่เดินก็ยังไม่ลำบากเท่ากับไม่นอน เอออิริยาบถนอนไม่นอนเนี่ยลำบากกว่าด้วยเหตุนี้แม้แต่อิริยาบถนี่เราเห็นได้ชัดเหลือเกินใช่ไหมว่าตัณหาเนี่ยต้องอาศัยอิริยาบถเกิด ไม่อย่างนั้นมหาสติปัฏฐานจะให้กำหนดทำไม อิริยาบถนั่งอิริยาบถนอนอิริยาบถยืนอิริยาบถเดินฮะจะให้กำหนดทำไม อันนี้น่ะก็เพราะว่ากิเลสมันอยู่ในที่นั้นด้วยการกำหนดอันนั้นมันเป็นปัจจัยมาให้กิเลสเกิดในที่นั้นด้วย ก็นี่ดูสิ กิริยาบถที่เป็นปัจจัยแก่กิเลสความพอใจเกิดมากในอิริยาบถไหนท่านยังเว้นอิริยาบถนั้นเสีย นี่ เนี่ย ผู้บัลลังก์ต้องการให้ตรงแล้วอาสามารถจะยังหัตถ์ไทย แห่งมาร ให้ไหว แปลว่า ทำให้พยามาร ไอ้ไอ้ต่างๆมาอุปสรรคต่างๆนะให้กลัว อืม ไม่ไม่กล้าที่จะมาต่อสู้แม้แต่กิเลสของตัวเองก็ ก็เป็นมารเหมือนกัน ก็ยังไม่กล้าที่จะอุกอาจเข้ามาทำลาย ผู้ที่ตั้งใจไว้อย่างนั้นนะคะ พระโยคาวจรเจ้าจะละเสีย จะละเสียซึ่งนอนเป็นสุขและง่วงเหงาเป็นสุขมีความเพียรอันปรารภแล้วยินดีในอิริยาบถนั่ง งามอยู่ในท่าที จะประพฤติตน ย่อมจะได้ปิติสุขอันปราศจากอามิตร เหตุใด เหตุดังนั้นพระภิกษุที่มีความเพียรพึงประกอบเนืองเนือง ในเนสันติกะธุดงควัตร สังวรรณนามาในสมาทานและวิธานและประเภทและทำลาย และอานิสงส์ในเนสันติกะธุดงค์นี้บัณฑิตพึงรู้ด้วยประการดังนี้ ในการบัดนี้จะสังวรรณนาโดยสามารถแห่งพระคาถานี้คือ กุศลติกะโตเจวะจะวินิจฉัยตัดสินโดยประมาณ สามแห่งกุศล และจำแนกซึ่งคุณมีธุดงคคุณเป็นอาทิ โดยย่อและพิสดารบัณฑิตพึงรู้โดยในที่เราแสดงดังนี้ มีอัตถวสัง อัตถวสังวรรณนานา ในบท คือกุศลติกโต แปลว่าแท้จริง สัพพาเนวะ ทุตังคามิทุดงทั้งปวงนี้คือ มีสิบสามประการ บางทีก็เป็นกุศล บางทีก็เป็นอัพยากตะไม่มีกุศลนะไม่มีอกุศล โดยสามารถแห่งปุถุชน และพระเสขอริยบุคคล และพระขีณาสวะเจ้า นัตถิทุตังขังอกุศลัง ทุดงและจะเป็น อกุศลนั้นมิได้มี อันหนึ่งอาจารย์องค์ใดจะพึงกล่าวว่าธุดงค์เป็นอกุศลมี ปาปิโฉ อิจฉาปกโตพระภิกษุมีความปรารถนาลามก ท่านบอกว่า ถ้าใครกล่าวว่าไปทรมานตนทำถือธุดงค์อย่างนั้นน่ะเป็นอกุศล แล้วก็ ไม่มีนะคะ ภิกษุท่านถือว่าภิกษุที่มีความปรารถนาลามก คือต้องการความสุขต้องการกินสบายนอนสบายอยู่สบายอะไรไม่ถือธุดงค์ละถือว่าธุดงค์นั่นแหละเป็นอกุศลวิบากต้องไปทำความเพียรอย่างนั้นน่ะนั่นแหละเป็นอกุศลวิบากของท่านถ้าใครเข้าใจอย่างนี้นะ แล้วก็ภิกษุมีความปรารถนาลามก และมีอิจฉา คือตัณหาความปรารถนาครอบงำย่ำยีย่อมจะรักษาอารัญญิกะธุดงค์มีอยู่ เนี่ยมีอยู่ป่าเป็นปกติ เป็นคนที่มีตัณหามากกิเลสมากครอบงำแล้วก็ทำไม่ได้แล้วก็เห็นไปว่าอันนั้นเป็นความลำบากคือมันไม่เป็นปัจจัยแก่ตัณหา สุขเวทนามันไม่ประกอบด้วยตัณหานะ ก็เป็นนิราอ่าเป็นสามิตเวทนา รักษาไม่ได้เมื่ออาจารย์กล่าวคำอย่างนี้แล้วบัณฑิตพึงกล่าวคำตอบอาจารย์นั้นว่า เราทั้งหลายมิได้กล่าวว่าพระภิกษุย่อมจะอยู่ในอารันลาวป่าเป็นอกุศลจิต คือท่านบอก ท่านบอกว่า อาจารย์พูดว่าอย่างนี้ถ้าใครเห็นว่าธุดงค์เนี่ยเป็น อกุศลแล้วก็ ภิกษุนั่นแหละ เป็นผู้ลามก มีตัณหามากความปรารถนาตัณหาครอบงำย่ำยีจะรักษาธุดงค์ไม่ได้ที่จะอยู่ได้เป็นปกติเนี่ยมีการอยู่ในป่าเป็นต้น เพราะเมื่อเมื่ออาจารย์กล่าวอย่างนี้แล้ว ก็ให้ เราทั้งหลาย ก็ให้ตอบให้กล่าวคำอย่างนี้ว่า ให้บัณฑิตพึงกล่าวตอบอาจารย์นั้นว่าเราทั้งหลายมิได้กล่าวว่าพระภิกษุ ย่อมจะอยู่ในอรัญลาป่าด้วยอกุศลจิตให้บอกอาจารย์ว่าเราไม่ได้มีความเห็นอย่างนั้นเราไม่ได้พูดอย่างนั้น ให้บอกอาจารย์นะฮะแท้จริงการที่อยู่ในอารัญลาป่ามีแก่พระภิกษุรูปใดพระภิกษุรูปนั้นก็ชื่อว่าพระอรัญญิกะภิกษุแปลว่าภิกษุมีอยู่ป่าเป็นปกติ ก็เขามีอารัญ อะไรอารัญญวาส คามวาสี อารัญญวาสีพระภิกษุที่ ชื่อว่าอารัญญวาสีนะอยู่ป่าเป็นปกติ คามวาสีก็แปลว่าอยู่ในบ้านในเมือง เป็นปกติ อันหนึ่งพระภิกษุมีปรารถนาลามกบ้างมีปรารถนาน้อย เป็นอัปปิจตาบุคคล ก็จะพึงมี อันหนึ่ง อิมานิทุตังคานิธุดงค์ทั้งสิบสามประการนี้ ชื่อว่าองค์แห่งพระภิกษุ ชื่อ ทุตะนะ ชื่อว่าองค์แห่งพระ องค์แห่งพระภิกษุชื่อว่าทุตะ เพราะเหตุว่าพระ ภิกษุนี้นั้นมีกิเลสอันกำจัดเสียแล้วด้วยสามารถสมาทานถือเอาด้วยดีซึ่งธุดงค์ กิเลส ทุนะนัตโต ทุนโตวาในหนึ่งญาณคือปัญญาได้คำเรียกว่าทุตะ คือนี่อ๋อนี่ท่านก็บอกว่า ภิกษุที่ถือธุดงค์เนี่ยมีชื่อว่า ทุตะทุตะนี่เป็นชื่อของปัญญา คือภิกษุน่ะเป็นผู้มีปัญญาถึงจะอยู่ได้รู้จักคุณรู้จักโทษเลื่อมใสในคุณนะอย่างเงี้ย ในคุณของการปฏิบัติอย่างนี้ต้องมีปัญญาอย่างนี้ถ้าไม่มีความรู้สึกอย่างนี้แล้วอยู่ไม่ได้ก็เห็นเป็นการลำบากทรมานอะไรไม่ไหว นี่ท่านมีปัญญาท่านจึงสามารถประหารกิเลสของท่านท่านจึงอยู่ได้เป็นสุขในการที่ ที่เราเห็นว่าเป็นการทรมาน เพราะเหตุกำจัดบำบัดเสียซึ่งกิเลสปัญญานะคะ มีอานิสงส์น่ะบำบัดเสียซึ่งกิเลสเป็นองค์แห่งธุดงค์ทั้งหลายนี้เพราะเหตุดังนั้นจึงได้ชื่อว่าธุดงค์ มีเนื้อความว่า ในอัประในว่าตาทิสังวจนัง คำเหมือนคำนั้นว่า ธรรมทั้งหลาย ชื่อทุตะเพราะเหตุว่ากำจัดเสียซึ่งข้าศึก ชื่อว่าเป็นองค์แห่งปฏิบัติ เพราะเหตุดังนั้นธรรมทั้งหลายนั้นจึงชื่อว่า ทุตังคานิ ก็แปลทุตะก็คือธุดงค์ธุดงค์นี่ก็คือทุตะ ธุดงค์ก็คือว่าทำลายเสียนะ ทำลายการปฏิบัติธุดงค์เนี่ยเป็นองค์หนึ่ง ที่ ที่ทำลายกิเลสท่านถือว่าอย่างนั้นนะคะธุดงค์ธุดงค์นี่ก็แปลว่าเป็นชื่อของปัญญาที่ทำลายกิเลส อันคำนี้อาจารย์กล่าวแล้ว ในวินิจฉัยอัฏฐะแห่งสัตว์ในหนหลัง การที่จะสมาทานนี้ชื่อว่าเป็นองค์แห่งภิกษุใดณจะอกุศเลนะพระภิกษุรูปนั้นจะได้ชื่อว่าทุตะ ด้วยอกุศลนั้นมิได้มีอันแท้จริงแปลว่าอกุศลนั้นไม่มีชื่ออย่างนี้ เพราะชื่อนี้เป็นชื่อที่ทำลายกิเลสทำลาย อกุศล เพราะฉะนั้นไม่มีชื่อมีชื่อแต่กุศลแล้วก็เป็นชื่อของกุศลก็ต้องเป็นญาณสัมปยุตประกอบด้วยปัญญา อกุศลนั้นมิได้ชำระกรรมอันลามกอันหนึ่งอันใด การที่จะสมาทานนั้นอาจารย์พึงร้องเรียกว่าทุตังคานิ เพราะเหตุอัฏฐวิคหะว่าเยสังตังอังคัง กุศลนั้นชื่อว่าเป็นองค์แห่งสมาทานทั้งหลายใดสมาทานทั้งหลายนั้นชื่อว่าทุตังคานิ นาปิอกุศลังอกุศลไม่ชำระโลภทั้งหลาย มีโลภในจีวรเป็นอาทิได้อกุศล นั้น อกุศลนั้นชื่อว่าเป็นองค์ แห่งปฏิบัติหามิได้ เหตุใดเหตุดังนั้น คำที่อาจารย์กล่าวว่านัตถิอกุศลังทุตังคังอกุศลจะได้ชื่อว่าธุดงค์หามิได้ คำอันนี้อาจารย์กล่าวดี อันหนึ่งธุดงค์พ้นแล้วจากประมาณสามแห่งอกุศล ประมาณสามแห่งอกุศลนี่หมายถึงว่า มูลสามนะ คืออกุศลที่เกิดจากโลภะอกุศลที่เกิดจากโทสะอกุศลที่เกิดจากโมหะนะฮะ พ้นแล้ว ธุดงค์นี้ไม่เกี่ยวเลยในอกุศลนี้ ธุดงค์นั้นปราศจากอกุศลทั้งสามนี่ อธิบายแห่งอาจารย์ทั้งหลายใด ธุดงค์ก็มิได้มีโดยอัตถะแห่งอาจารย์ทั้งหลายนั้น อาจารย์ทั้งหลายที่จะไป อธิบายเรื่องธุดงค์ขยายความเรื่องธุดงค์ ก็ไม่มีอาจารย์เหล่านั้นจะกล่าวว่าธุดงค์นี้เป็นอกุศลนะไม่มีในที่ใดๆนะ อันหนึ่งวัจนะวิโรโท ผิดจากคำกล่าวว่าภิกษุสมาทานซึ่งคุณทั้งหลายชื่อว่าธุดงค์ แปลว่าจะสมาทานตั้งใจว่าจะปฏิบัติ ให้เคร่งครัดจะไม่ทำอย่างนั้นจะไม่ทำอย่างนี้แล้วแต่สมาทานนั้นน่ะเพื่อเป็นการ ห้ามกันกิเลสหรือเพื่อทำให้กิเลสทั้งหลายนั้นทรมานเล่าร้อนให้หมดไปเนี่ย เนี่ย การสมาทานเนี่ย แล้วแต่จะเป็นคุณอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะทำให้กิเลสหมดไปก็ชื่อว่าธุดงค์เหมือนกัน และพระและจะประพฤติเป็นไป ก็จะถึงแก่อาจารย์ทั้งหลายนั้น ตัสมาตังนะขะเหตัพพังเหตุใดเหตุดังนั้นคำที่กล่าวว่าอกุศลชื่อว่าธุดงค์นั้นนักปราชญ์อย่าพึงถือเอาการที่สังวรรณนาในบทโดยกุศลติกะ บัณฑิตพึงรู้ดังนี้ก่อนในบทคือทุตาทีนังวิภาคโตนั้น มีอัฏฐสังวรรณนาว่าทุโตเวทิตัพโพสภาวะชื่อว่าทุตะ บัณฑิตพึงรู้ในบทคือทุตาทีนังวิภาคโต บุคคลชื่อว่าทุตะวาทะ กล่าวคือทุตะบัณฑิตพึงรู้ในบทคือทูตาทีนังวิภาคโต ในบาลีศัพท์นี้นะฮะ คำทั้งหลายชื่อว่าทุตะบัณฑิตก็พึงรู้ในบทต้นนั้น ธุดงค์ทั้งหลายบัณฑิตก็พึงรู้ในบทนั้น กัสสะทุตังคะเสวนาการที่จะเสพซึ่งธุดงค์ชื่อว่าเป็นที่สบายแก่บุคคลดัง ดังไร บัณฑิตก็พึงรู้ในบทคือทุตาทีนังวิภาคโตนั้น ในบทคือทุโตนั้น มีอัฏฐสังมณนาว่าบุคคลมีกิเลสอันกำจัดเสียแล้วก็ดี ทำอันกำจัดเสียซึ่งกิเลสก็ดีชื่อว่าทุโต ในบททั้งหลายมีทุโตเป็นต้นนั้น ทุตะ วาโทปิ เอถะปนะ อันหนึ่งวินิจฉัยในบทคือทุตะวาโท ที่แปลว่าบุคคลกล่าวทุตะนั้นว่า อัตถิทุโตนะทุตะวาโท บุคคลมีกิเลสอันขจัดแล้วมิได้กล่าวซึ่งการที่ขจัดกิเลส เสียซึ่งมิได้กล่าวการที่จะขจัดเสียซึ่งกิเลสมีจำพวกหนึ่ง นี่ท่านอธิบายถึงว่าบุคคลน่ะมี สี่จำพวกนะคะ คือจำพวกหนึ่งน่ะ บุคคลมีกิเลสอันขจัดแล้ว มิได้กล่าวซึ่งการขจัดกิเลส ขจัดเสียซึ่งกิเลสมีจำพวกหนึ่งเพราะว่าบุคคลที่ท่านปฏิบัติได้ดีแล้วเสร็จกิจแล้วละกิเลสแล้ว แต่ว่าไม่สอนคนอื่น ไม่สอนคนอื่น นี่ จำพวกหนึ่งนะคะ อันนี้อัตถินะทุโตทุ ตะวาโทบุคคลไม่ได้ขจัดกิเลสอันนี้บุคคลน่ะยังไม่ได้ขจัดกิเลสยังไม่ได้ละกิเลส แต่ว่ากล่าวซึ่งการขจัด เสียซึ่งกิเลสมีอีกจำพวกหนึ่ง คือว่ากิเลสก็ยังไม่ ไม่ได้ทำหรอกไม่ได้ละยังไม่ได้ ปฏิบัติอะแต่ว่าสอนคนให้ละกิเลส นี่มีอีกจำพวกซึ่งเวลานี้ก็มีเยอะมันก็พวกเรา กิเลสก็ยังกำจัดไม่หมดก็สอนปฏิบัติปฏิบัติอะไรการละกิเลสเนี่ย อัตถิ นะ อัตถิเนวะทุโต นะทุตะวาโทบุคคลไม่ได้ขจัดกิเลสนะคะมิได้กล่าวซึ่งธรรมที่จะขจัดกิเลสมีอีกอย่างพวกหนึ่งคือพวกนี้ตนเองก็ไม่ได้เป็นคนละกิเลสแล้วก็ ก็กล่าว ธรรมซึ่ง อันขจัดกิเลสอ่า กล่าวธรรมที่ไม่ได้ละกิเลสคือไม่สั่งสอนใครตัวเองก็ยังมีกิเลสอยู่แต่ก็ไม่ไม่พูดไม่สั่งสอนใครนี่ก็อีกพวกหนึ่งนะฮะ อัตถิ ทุโตเจวะทุตะวาโทจะ บุคคลที่ขจัดกิเลสแล้ว กล่าวซึ่งธรรมอันขจัดกิเลสมีอีกจำพวกหนึ่งเป็นสี่จำพวกด้วยกันดังนี้นะคะ จำพวกท่านพวกที่สี่เนี่ยแปลว่าเป็นพระอรหันต์ องค์ท่านเองก็กำจัดกิเลสแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังกล่าวสั่งสอนคนอื่นอีกได้ นี่จำพวกที่สี่นะคะเป็นสี่จำพวกด้วยกัน บุคคลผู้ใดขจัดเสียซึ่งกิเลสแห่งตน ด้วยทุดงคะคุณ มิได้ให้โอวาทและอนุศาสน์สั่งสอนบุคคลผู้อื่นด้วยทุดง ทุดงทุตะนี่แปลว่า เนี่ยเป็นเป็นชื่อของปัญญาที่ละกิเลส ทุโตทุตะทุตงอะไรพวกนี้ ดุจ สอนคนไม่ไม่ได้สอนคนอื่นนะคะ ดุจจะดังว่าพระทากุลพระทากุละเถระ ทากุละเถระเจ้าบุคคลผู้นี้ ชื่อว่าทุโต นะทุตะวาโท คือว่าขจัดกิเลส ด้วยตน ไม่กล่าวทำอันขจัดกิเลสขจัดเสียซึ่งกิเลสแก่คนอื่นนี่พวก นี่ได้แก่ท่านยกตัวอย่างได้แก่พระทากุละ คือมีสกุลสองที่ไปอยู่ในท้องปลานั่นแหละแล้วก็ เขา ตกเบ็ดไปแล้วเขาผ่าท้องไอ้เด็กยังอยู่ในท้อง <laughs> แล้วมาโตขึ้นก็มาบวชเป็นพระอรหันต์ท่านก็กำจัดกิเลสแล้วแต่ว่า ก็ไม่ได้สั่งสอนคนอื่น ยะ ถาหังตะยิทัง อายสมา ภักกุโลเหตุใดเหตุดังนี้อาจารย์พึงกล่าวว่าตะยิทังอายสมาภักกุโล พระภักกุละเถระเจ้าผู้มีอายุทุโตนะทุตะวาโทนะทุตะวาโทก็แปลว่าไม่สอนคนอื่นนะฮะ ท่านเป็นผู้ขจัดเสียซึ่งกิเลสแต่ไม่กล่าวทำขจัดเสียซึ่งกิเลสแก่บุคคลผู้อื่น โย ปนะนะทุตังเคนะ อันหนึ่งบุคคลผู้ใดไม่รักษาซึ่งธุดงค์มิได้ขจัดกิเลสเสียซึ่งกิเลสทั้งหลายแห่งตน กล่าวคำโอวาทสั่งสอนบุคคลผู้อื่นด้วยธุดงค์ อย่าลืมนะคะ ธุดงค์เนี่ยไม่ใช่จะหมายถึงว่าอยู่ป่านะ บุคสอนผู้อื่นด้วยธุดงค์เพราะว่าชื่อคำว่าธุดงค์เนี่ย เป็นชื่อ ที่กำจัดกิเลสเป็นชื่อของปัญญาที่จำ กำจัดกิเลส ปราณเดี๋ยวคำว่าธุดงค์ก็จะนึกว่าอยู่ในป่าในดงอะไรต่ออะไรพวกนั้น ในสิบสามน่ะ อันนั้นก็เป็นเครื่องกำจัดกิเลสแต่ว่าท่านหมายถึงปัญญาที่จำกัดกิเลส สั่งสอนบุคคลผู้อื่นด้วยธุดงค์คือว่า สั่งสอนให้เขากำจัดกิเลส บุตรจะดังว่าพระ อุปนะ อุปนน อัปนนทะเถระ อะยังนะทุโต ทุตะวาโท บุคคลผู้นี้ชื่อว่านะทุโตทุตะวาโทคือตนไม่รักษาธุดงค์คือไม่ละกิเลสนั่นแหละตนเองยังไม่ได้ละกิเลสนะ มีแต่จะกล่าวธุดงค์ให้บุคคลผู้อื่นรักษาอย่างเดียว เหตุใด เหตุดังนั้น อาจารย์จึงกล่าวว่า ตะยิทังอายสมาอุปปันอุปอุปนันโท พระอุปน อุปนน อุปนนทเถระเจ้าผู้มีอายุ อันเป็นบุตรแห่งสากยราช ชื่อว่าณทุโตทุตะวาโท โยปนะ อุภยะ วิปปันโน อันหนึ่งบุคคลผู้ใดวิบัติจากธรรมทั้งสองคือตนก็มิได้รักษาธุดงค์และมิได้กล่าวโอวาทอนุศาสน์สั่งสอนบุคคลผู้อื่นให้รักษาธุดงค์ ดุจจะดังว่าพระเถระชื่อพระโลลุทายี องค์นี้มีชื่อมากนะมีชื่อเสียงมาก โลลุทายีอะยังเนวะทุโตนะทุตะวาโท บุคคลผู้นี้ชื่อว่าเนวะทุโตนะทุตะวาโทแปลว่าตนก็ไม่ได้รักษาธุดงค์ และไม่กล่าวธุดงค์ให้โอวาทสั่งสอนบุคคลผู้อื่น เหตุใดเหตุดังนั้นอาจารย์จึงกล่าวว่าตะยิทังอายสมา โลลุทายี พระโลลุทายีเถระเจ้าผู้มีอายุนั้นชื่อว่าเนวะทุโตนะทุตะวาโทแปลว่าวิบัติจากธรรมทั้งสองประการดังกล่าวมาแล้ว อันนี้แปลว่าเสียหมดเลยนะคะตัวเองก็ไม่ละกิเลสแล้วก็ไม่สามารถจะสั่งสอนคนอื่นให้ละกิเลสด้วยอีกอย่างนี้ ก็ บัดถ้าหากว่าตัวไม่ได้ละกิเลสแต่ก็ยังสั่งสอนคนอื่นให้ละกิเลส คือให้รักษาธุดงค์หรือเจริญธุดงค์อะไรอย่างนี้ ก็ยังดีถ้าได้ทั้งสองก็ยิ่งดีนะฮะ โยปนะอุภยะสัมปันโนอันหนึ่งบุคคลผู้ใดถึงพร้อมด้วยธรรมทั้งสองประการคือตนก็รักษาธุดงค์และกล่าวโอวาทสั่งสอนบุคคลผู้อื่นให้รักษาธุดงค์ด้วย ดังพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเถระเจ้า อะยังทุโตเจวะทุตะวาโทจะ บุคคลนี้ชื่อว่าทุตะทุตะวาทะแปลว่าตนก็รักษาธุดงค์ ผู้กำจัดกิเลสทั้งได้สั่งสอนผู้อื่นให้รักษาธุดงค์ด้วยเหตุใดเหตุดังนั้นพระอาจารย์จึงกล่าวว่า ยะทิทังอายสมาสาลิปุตโตพระผู้เป็นเจ้าสารีบุตรทั้งได้ชื่อว่าทุโตทั้งได้ชื่อว่าทุตะวาโทด้วยประการดังนี้ วาระนี้จะได้พระราชทานถวายวิสัชนาในสภาวะธรรมห้าประการ อันเป็นบริวารของธุดงค์เจตนาในธุดงค์นิเทศบริเขตที่สองคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคปกรณ์ สืบอนุสนธิตามกระแสวาระพระบาลี มีเนื้อความว่าพระพุทธโฆษาจารย์ผู้รจนาพระคัมภีร์ได้แสดงบทวิภาคว่าทุตาทีนังวิภาคโต เนี่ยนี่แสดง สภาวะธรรมที่ เป็นบริวารของธุดงค์เป็นบริวารที่จะช่วยเหลือให้ละกิเลสนะฮะ แล้วก็ในธุดงค์นิเทศนะคะเจตนาของผู้ที่จะรักษาธุดงค์หรือผู้ที่จะทำการละกิเลส และและ จึงแปลว่าจำนวน โดยจำแนกแห่งธรรมนะฮะ ชื่อว่าทุตะ คือธุดงค์อันขจัดกิเลสเป็นต้น และมีบทวินิจฉัยห้าบท ไขอัดออกจากบทวิ ภาค ทุตาทีนังวิภาคโตนี้ นี่แปลว่าท่านไข ท่านไขศัพท์นะฮะอธิบายถึงศัพท์ คำว่า ทุตาทีนังวิภาคโต บททุโต เวทิตัพโพ ว่าทำเป็นเหตุขจัด กิเลสชื่อว่า